Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
ครับ Breaking News นะครับเขาบอกว่า ศาลอุทธรณ์ของสหรัฐนะครับในเขตที่ 2 ได้สั่งให้ SEC นะครับยื่นคำชี้แจงเบื้องต้นในการยื่นอุทธรณ์ต่อ Ripple นะครับภายในวันที่ 15 มกรานี้นะครับหาก SEC ไม่ปฏิบัติตาม กำหนดดังกล่าวนะครับการอุทธรณ์ครั้งนี้จะถูกยกเลิกนะครับแสดงว่า Ripple จะชนะภายในทันทีนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ค่อนข้าง ลุ้นกันอยู่พอสมควรว่าพี่แกรี่จะทิ้งขี้ก้อนโตไว้หรือเปล่า <laughs> ถ้าคุณแกรี่จะทิ้งขี้ก้อนโตไว้เนี่ยคราวนี้ มันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะข้ามไปถึงอีกทีมหนึ่งแล้วกันเนาะเรียกว่าเป็นทีมแล้วกันเนาะอันนี้คือประธาน SEC คนปัจจุบันใช่ไหมครับเขาจะออกจากตำแหน่งในวันที่ 20 แสดงว่าคนที่จะมาแทนเนี่ยเขาก็ต้องรับช่วงต่อและเขาก็ต้องไต่ตรองใหม่ ในคดีความของคริปโตเคอเรนซีในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นส่วนของ กระดานเทรด ทางด้านของธนาคารที่ต้องใช้คริปโตเคอเรนซีรวมถึงในส่วนของรัฐบาล SEC คนต่อไปจะต้องกำหนดกฎเกณฑ์วางกฎระเบียบอย่างชัดเจนและรอบคอบมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม เพราะว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีที่มีนโยบาย support ในส่วนของคริปโตเคอเรนซี เขา run มาขนาดนี้แล้วครับมันก็ต้องไปต่อนะมันก็ต้องไปต่อละคราวนี้คุณแกรี่เกสเลอร์ปวดหัวหนักนะว่าสรุปจะยังไงดีจะเล่นเกมไหนดีจะตามเกมเดิมต่อ จะขัดขวางให้ถึงที่สุดหรือจะยอมหยุดอยู่แค่นี้อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะ ก็หลายๆคนก็รอลุ้นว่าเฮ้ย คุณก็พอได้แล้ว <laughs> แกรี่เกสเลอร์เนี่ยคุณหยุดได้แล้วนะแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยคุณต่อก็ได้นะผมจะได้มีเวลาซื้อ XRP ในช่วงราคาที่ถูกลงนะผมจะมีเวลาที่จะเก็บมันได้อีกสักหน่อยนึงก่อนที่มันจะบูมมากๆนะครับ ก็แล้วแต่ความคิดเห็นของเพื่อนๆแล้วกันนะเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ลองพิมพ์มาพูดคุยกันดูนะครับต่อมานะครับเป็นอีกข่าวหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่ คุณโดนัลด์ทรัมป์ ถือว่าเป็นนโยบายเลยนะครับว่า เขาเรียกว่าอะไร America First เนาะ ข่าวลือนะครับเหรียญเหล่านี้นะครับจะได้รับการยกเว้นภาษีภายใต้การบริหารของโดนัลด์ทรัมป์นะครับหนึ่งในนั้นมี XRP แน่นอนนะครับก็จะมีอะไรมี ELGO นะ XRP ADA นะครับ XLM HBAR แล้วก็ XYO นะ นี่แหละครับคือสิ่งที่เราค่อนข้าง คาดการณ์ได้ว่าเอ้ยถ้าเขายกเว้นภาษีในส่วนนี้อันนี้คือในประเทศเขานะไม่เกี่ยวกับบ้านเรานะครับไม่เกี่ยวกับบ้านเรา ถ้าเขายกเว้นภาษี สิ่งที่เราน่าคิดคือ 1 ผู้คนจะเข้าถึง ได้ง่ายเพราะอะไรมันถูกไม่ต้องเสียภาษีในการซื้อขายนะหรือว่าถือไปและได้กำไรเนี่ย เราไม่ต้องเสียภาษีนะ นี่แหละเขาก็จะไปโดนภาษีในส่วนอื่นแทนนะ ก็ กลายเป็นว่าคนจะถือเหรียญพวกนี้ได้เยอะขึ้นคนในอเมริกานะครับคนในสหรัฐเนี่ย จะถือได้เยอะขึ้นนะ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีแล้วกันนะครับส่วนต่าง บ้านเขาเรียกว่าอะไรต่างประเทศอย่างบ้านเราเนี่ยอย่างบ้านเราเนี่ยมีผลกระทบอะไรไหมมีผลพลอยได้ครับ คือเขาเรียกว่า transaction จะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะรวดเร็วแล้ว first choice ของเขาอ่ะมันจะกลายเป็นเหรียญพวกนี้ มันจะกลายเป็นเหรียญพวกนี้ปุ๊บมันก็จะทำให้transaction มันเกิดขึ้นได้เยอะขึ้น คราวนี้เกิดการแย่งชิงกันเกิดขึ้นเกิดความต้องการของเหรียญเพิ่มมากขึ้นเกิดการใช้งานของเหรียญเพิ่มมากขึ้นนะครับ volume ของเหรียญพวกนี้มันจะเพิ่มสูงขึ้นทันทีพอเพิ่มสูงขึ้นปุ๊บความต้องการของผู้คน ราคามันก็จะสูงขึ้นตามนะครับอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ อันนี้เพื่อนๆลองไปวิเคราะห์กันดูแล้วกันว่าเฮ้ยการที่เขาลดเว้นภาษีเนี่ย ภายใต้การบริหารของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย มันน่าจะไปในทิศทางบวกหรือว่าทิศทางลบนะเพื่อนๆพิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับ ต่อมานะครับอีกเจ้าหนึ่งแล้วกันเมื่อกี้เป็นสหรัฐเช็กแล้วเนาะ ตอนนี้เป็นธนาคารกลางของสวิสบ้างนะครับ สวิตเซอร์แลนด์นะครับได้กำลังพิจารณาใช้ XRP เป็นสินทรัพย์ข้ามประเทศนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในด้านการเงินนะอันนี้คือเป็น use case ละครับเป็นการใช้งานของ XRP ละว่าตอนนี้สวิตเซอร์แลนด์นะครับเป็นประเทศที่ท่องเที่ยวและค่าเงินค่อนข้างแพง <laughs> ไม่รู้ว่าแพงจริงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ พี่ๆคนไหนอยู่ในประเทศนี้ก็ให้ข้อมูล กันด้วยนะ ให้ข้อมูลกันด้วยนะว่า เนี่ยถ้าเขาใช้งานในส่วนนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นครับ ธนาคารทุกธนาคารที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย เขาจะต้องมี XRP ในการ ใช้หรือให้บริการลูกค้านะครับแม้กระทั่งคนที่เขาทำงานต่างประเทศที่ไปทำงานอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เขาสามารถ โอนเงิน กลับมาบ้านตัวเองได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ค่า transaction ก็ถูกถูกนะครับ ก็เนี่ยแหละสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะ ใครที่ทำงานต่างประเทศนะ ไม่ต้องไปแลกเปลี่ยนค่าเงิน ไปต้องไปฝากธนาคารไปโดนหักค่าฝากอีก โดนหักค่าโอนอีกไม่พอโดนหักค่าถอนอีกกว่าจะถึงมือลูกหลานหรือคนที่บ้านนะ เนี่ยแหละคือข้อดีนะครับ ข้อดีนะ ใครที่ทำงานต่างประเทศเนี่ย คริปโตเคอเรนซีมันเป็นส่วนหนึ่งและการที่มันเป็น choice หนึ่งที่บริการให้บริการทางด้านการเงินได้ง่ายและเร็วมากขึ้น อย่างเช่นว่าผมโทรหาญาติผมที่ทำงานอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะโอนเงินมาให้ลูกหลานเขานะที่อยู่ประเทศไทยอย่างเงี้ยเขาแค่โอนผ่านระบบคริปโตเคอเรนซี ง่ายครับ โอนปุ๊บผมเช็คได้เลยว่าโอนมาเท่าไหร่ผมถอนให้ แล้วก็ให้ได้เลย ค่า tax ค่า fee นิดเดียวนะ ก็ถือว่าถูกด้วยไม่ต้องโดนหักทีเป็นร้อยสองร้อยนะ โดนหักทีละเยอะๆนะครับ สู้มาหักให้ <laughs> เป็นทิปให้เราดีกว่านะจะง่ายกว่าอีกนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ เผลอๆนะเขาโอนตรงต่อสู่ลูกหลานเขาได้เลยสบายนะครับ อันนี้ง่ายกว่าอีกนะ นะครับ อันนี้คือข้อดีและการที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ transaction จะเกิดขึ้นอย่างเยอะมากๆ โดยสังเกตได้ง่ายๆครับ เมื่อต้นปีนะ XRP เนี่ย ต้นปีก็คือไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย volume ของ XRP นะครับ มียอดการใช้งานสูงถึง 7 billion เนาะ 7 billion ดอลลาร์นะครับ เยอะมากๆนะครับ แต่มูลค่ายังไปไม่ถึงนะ มูลค่ายังวิ่งตามไม่ทันนะครับ ต่อมาทางด้าน Grayscale นะครับ ได้ออกมาพูดเองนะครับ บอกว่าทางด้าน Grayscale และก็ Artemis เนี่ย ได้ประกาศนะครับ ว่า XRP เนี่ยเป็น Store of Value ที่ ดีนะครับ โดยสิ่งที่เขาได้โพสต์ในส่วนนี้ก็คือเป็น Official ของ Grayscale เองนะครับ ในเนี้ยเขาจะเขียนว่า example asset นะตัวอย่างนะ ก็จะมี Bitcoin XRP แล้วก็ Litecoin นะ ไม่มี Ethereum ด้วยนะ ก็งงเหมือนกันนะ Ethereum เนี่ยเขาคิดว่าตรงเนี้ยคือเป็นเหมือนเงินไง XRP เนี่ยเหมือนเงินนะ เพราะว่าเนี่ยเขาจะใช้โอน ผ่านต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ XRP อยู่แล้วนะครับ หรือว่าอาจจะใช้ stable coin ก็ได้ ตอนนี้ stable coin อาจจะไม่เพียงพอต่อการที่จะใช้งาน หรือว่ายังมิ้นไม่พอนั่นเอง นะครับ ยังไม่ถึง 1 ใน 4 ตอนนี้อาจจะ 1 ใน 4 ของ stable coin อย่าง Tether เนาะหรือว่า USDT USDT นะครับ USDT ที่เป็น top 4 อยู่ณตอนนี้นะ ก็คือยังไม่สูงมากขนาดนั้นนะครับ ยังมิ้นยังไม่ถึงนะ ถ้าถึงขนาดนั้นนะครับ use case เกิดขึ้นราคา XRP เป็นค่าแก๊สโดนเผาโดนหักโดน burn เนี่ย พุ่งไกลแน่นอนนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ Litecoin นะครับ ก็เหรียญเก่าแก่เนาะก็ยังมีอยู่ 3 ตัวเนี่ยนะครับ ที่เห็นได้ชัดเจนว่า XRP เนี่ยน่าจะไปได้ นะครับ ต่อมานะครับทางด้านของคุณ แบรด แกลิงเฮาส์เนี่ยแกได้ออกมาพูดนะฮะในให้สัมภาษณ์ น่าจะที่ใดที่หนึ่งนี่แหละ ทางด้านคุณแจ็คเดอะริปเปิลได้ออกมาโพสต์บอกว่า breaking นะครับ CEO ของ Ripple นะได้ออกมากล่าวว่า XRP ไม่สามารถอยู่ใต้น้ำ ตลอดไปได้นะครับ คาดว่าจะมีการเพิ่มขึ้นหรือว่าพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ เขาได้ยกตัวอย่างนะครับบอกว่าหากคุณถือลูกบาสนะ ไว้ในใต้น้ำนานพอสมควรนะครับ ในที่สุดมันก็จะพุ่งขึ้นสู่ เหนือผิวน้ำนะครับ แล้วมันจะพุ่งแรงขนาดไหนนะครับ ก็เราลุ้นดูด้วยกันนะ อันนี้ CEO ออกมากล่าวนะครับ แต่ก็ไม่ได้กล่าวว่ามันจะไปถึงกี่ร้อยดอลลาร์ กี่พันดอลลาร์นะ ก่อนหน้านี้ก็พูดเป็นหมื่นเลยนะ หมื่นดอลลาร์นะ ถือสัก10เหรียญนี่ก็รวยเละแล้วเนาะ <laughs> ได้แหละ ก็เราดูแล้วกันนะ ต่อมานะคุณแบรด แกลิงเฮาส์แกก็ได้ออกมาพูดอีกเช่นกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไลฟ์ของแกเองนะครับ ทางด้านของ Digital Asset นะครับ Investor ได้ออกมาโพสต์นะครับบอกว่า เรามีงบดุลของเราเองนะ งบดุลในที่นี้ก็คือ RLUSD นะครับ RLUSD Stablecoin นะ ดังนั้นหากมีปัญหาเกิดขึ้นนะ เราก็สามารถช่วยแก้ปัญหาได้ทันทีนะ ผมขอแปลให้ฟังนะ XRP เนี่ยกำลังถูกเพิ่มเข้าไปในงบดุลต่างๆนะครับ ซึ่ง USDC ไม่มีสิ่งนี้นะครับ และก็ Tether หรือว่า USDT นะครับ ก็ไม่มีหน่วยงานกำกับดูแลรองรับด้วยนะ เหมือนอารมณ์มาขิงนะครับ มาขิงว่า เฮ้ย ผมนี่ หน่วยกำกับดูแลรองรับเลยนะ confirm นะ เรื่อง RLUSD นะ แล้วยังไม่พอนะครับ XRP เรามี back ด้วย RLUSD นะ ให้ความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนหรือว่าให้ความเชื่อมั่นต่อผู้ใช้งานนะครับว่า เชื่อใจได้เลยนะ เรามีมาตรฐานมีเอกสารรองรับชัดเจนว่าการใช้งานในครั้งนี้ มันทำให้ ความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือ ไปไกลในหลาย ๆ ประเทศถึงขั้นกับระดับ ธนาคารของแต่ละประเทศต้องใช้เหรียญเรา <laughs> อารมณ์ประมาณนี้นะ เหมือนมาเติมกาวอ่ะว่าเอ้ยตอนแรกก็บอกว่ามันจะพุ่งนะ มันจะพุ่งนะ เตรียมตัวนะพุ่งแน่นอนนะ แล้วก็มายืนยันโดยให้ข้อมูลว่า เนี่ยเราเด่นโดดเด่นกว่า stable coin อื่นยังไงนะครับ เพราะเขาไม่ได้พูดถึงเหรียญ altcoin อื่นเลยครับ เขาพูดถึงเรื่องแต่ stable coin นะแสดงว่าเขากำลังแบบ เขาเรียกว่าสร้างความน่าเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนในส่วนที่จะใช้งานเจ้าตัว Stablecoin RLUSD นั่นเองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ดีอยู่พอสมควรนะ ต่อมามาเติมกาวสักนิดนะ โดยคุณอามันนี่นะครับอามันนี่ X นะครับ ได้ออกมาโพสต์นะบอกว่ามันกำลังจะมานะครับ ไม่ว่าใครจะคิดยังไงนะครับ มันก็วิ่งไปถึงนี่แน่นอนนะครับ อันนี้เป็นรูป พาราโบลิกนะครับ กราฟนะครับที่เขาได้ตีขึ้นมานะครับ มันจะหมุนนิดนึงนะครับ กราฟพาราโบลิกนี้ทำทรงยกขึ้นนะฮะเขาบอกว่าในอีกระยะใกล้นี้นะครับ เหรียญ XRP จะไปแตะที่ 180 ดอลลาร์นะครับ ถ้าไปถึงก็ยินดีนะครับ ก็ ถ้ามันไปถึงแล้วมันจะย่อแล้วมันจะย่อเท่าไหร่อ่ะมันก็ย่อไม่เกิน ยอดนี้หรอกไม่ถึงยอดนี้หรอกนะเหมือนกับยอดที่แล้วนะครับที่มันพุ่งขึ้นไป แล้วย่อไม่ถึงยอดนะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 10-20 ดอลลาร์เนี่ยแล้วมั้งถ้ามันย่อสุดนะถ้ามันพลิกจัดๆแล้วร่วงลงมาเหลือ 10-20 ดอลลาร์เนี่ยมันก็เกินไปนะ มันก็น่าจะลงเหลือมาสัก100 ดอลลาร์เนี่ยก็โอเคนะครับก็คิดง่ายๆนะเหรียญ XRP เนี่ยถ้าไปแตะ100 ดอลลาร์ได้ก็ถือว่าไม่ใช่ธรรมดา